สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องกุ๊กนะคะ ประจำกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาหนึ่งของเราค่ะ วันนี้นะคะน้องกุ๊กก็มีรถสวยๆมานำเสนอค่ะ เป็นรถรุ่น Toyota Revo Smart Cab Prerunner นะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus ค่ะ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สีเทาค่ะ สวยงามนะคะ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะคะ รถคันนี้นะคะจะมี กระจังหน้านะคะ โครเมียมค่ะ ตัดกับสีดำ สวยงามมากเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ แม็กจะเป็นแม็กเดิมจากศูนย์โรงงานของ Toyota เลยค่ะส่วนหูกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวทับทิมที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ มีกันชนท้ายพร้อม เรียบร้อยนะคะ ที่จับ ฝากระบะท้ายนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไปชมที่ห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Prerunner นะคะ Smart Cab สามารถเปิด cab ได้ค่ะ กว้างขวางนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เราแถมบันไดข้างให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ รถคันนี้ก็จะมีปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็ Speed Mode เป็นระบบเกียร์หก สปีด ระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์กระปุกค่ะ หน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สะดวกสบายทันสมัยในการใช้งานนะคะ ไม่ใช้งานมาเพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยค่ะ ไม่ได้ชนนะคะ เบาะของเราก็จะสามารถปรับขึ้นลงได้ตามสรีระของคนขับเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องเลยค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo Smart Cab Prerunner สองจุดสี่ J Plus เป็นปี สองห้าหกสอง ค่ะ หน้าเดิมเครื่องเดิมไม่มีชนค่ะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ประสบภัยน้ำท่วมหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะเรารับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและพรบให้อีกหนึ่งปีค่ะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวไปเลยค่ะ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่
คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้า แสนหกหมื่น บาทค่ะ ลูกค้ารับคันนี้ภายในเดือนนี้จัดโปรโมชั่นไปเลยค่ะ แถมช่วยผ่อนอีกหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าจะผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ของแถมของเรานะคะก็จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ค่ะ และก็มีพรบและก็ของแถมอีกมากมายหลายรายการเลยค่ะ ก่อนเราจะมอบรถให้กับคุณลูกค้า เราจะมีการเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ลูกค้าทุกคันนะคะ แล้วก็ของเหลวค่ะ น้ำมันเครื่องกรองค่ะ ตรวจเช็คความเย็นความร้อนให้รอบคันค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถหรือว่าไม่สะดวกมาเซ็นสัญญานะคะ เรามีบริการให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะ ส่งรถฟรีทั่วไทยค่ะ ย้ำนะคะ รถคันนี้ราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้โปรโมชั่นเดือนนี้เราช่วยผ่อนไปเลยนานถึง สิบสอง เดือนค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องกุ๊กได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หก หก นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ